ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม 9 พารวยครับ จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผม ลาวพัฒนาครับ สำหรับลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ก่อนที่จะไปเบิ่งหรือว่าครับผมไปติดตามครับผมว่าจะเป็นตัวเลขของสำนักใดอาจารย์ใดเนาะครับเนาะ ครับ ก่อนอื่นไปเบิ่งครับผมเลขลาวพัฒนาในงวดวันจันทร์ที่ 26 มิถุนายน 2566 ครับ เลขที่ออก 928066 เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับเลขล่างครับผมออก 80 ครับพี่น้อง ครับ พี่น้อง FC ท่านใดโชคหมานนะครับเนาะ ครับ ทั้งช่องของ 9 พารวยก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนครับผม ครับ สำหรับพี่น้องนะครับเนาะที่อยู่แล้วหรือว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะ ครับ รอคอยตัวเลขแนวทางนำกัน กะอดใจรอครับพี่น้องว่าจะเห็นตัวเลขแนวทางของสำนักใดนั้นเนาะครับเนาะ ครับ อดใจรอเบิ่งไปพร้อมๆ กันครับผมกับ 9 พารวยครับพี่น้อง ครับผมพี่น้อง สำหรับวันจันทร์นะครับเนาะที่ผ่านมาครับผม ครับ ลาวพัฒนาของเซียนหนองคายครับพี่น้อง ครับ มาเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ เลขวิ่ง 8 กับ 9 เด่น 8 เลยพี่น้องครับ สำหรับพี่น้อง FC สายวิ่งสายรูดครับ คือจะโชคหมานกันนะครับเนาะ ครับ เพราะว่าอาจารย์เด่นให้ที่เลข 8 ครับผม เข้าเต็มๆ เลยพี่น้องครับ เลขครับ สำหรับเลขจับคู่ครับผมกะหลุดไปนะครับเนาะ งวดนี้มาติดตามครับผม เบิ่งไปนำกันเนาะครับเนาะ กับแอดมินครับผมจะพาพี่น้องครับมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางครับ กับท่านอาจารย์เซียนหนองคายว่างวดสิมาครับ อาจารย์จะให้เฮาตัวใดกันบ้างเนาะครับเนาะ ครับ พี่น้องเบิ่งแล้วก็วิเคราะห์ตัวเลขวิเคราะห์แนวทางไปนำกันเด้อครับพี่น้อง ว่าครับผมมีแนวโน้มครับผมไปในทิศทางใดเนาะครับเนาะ ครับ ไผมักตัวใดชอบตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆ ครับผม ครับผม สำหรับลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ในงวดที่จะถึงครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกันเลยครับผม วันพุธที่ 28 มิถุนายน 2566 ครับผม ครับ ลาวพัฒนา สำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะ ก็บอกไว้แล้วแต่ต้นคลิปเนาะครับเนาะว่าจะพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผมของท่านอาจารย์เซียนหนองคายครับผม ขออนุญาตนะครับเนาะ กระดาษยาวๆ ก็ไปแหย่กันอยู่ฝั่งซ้าย <laughs> ว่าจะเขียนเซียนหนองคาย ลืมเขียนคำว่าเซียนพี่น้องเอ้ย มันเลยได้แหย่กันอยู่ฝั่งนั้น ครับผมพี่น้อง ก่อนอื่นนะครับเนาะ ครับ ก่อนที่มาเบิ่งตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์ก็ต้องขอขอบพระคุณครับผม สำหรับอาจารย์เซียนหนองคายครับพี่น้อง ครับ ที่กรุณาตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ มาให้ครับผม ครับ ทางช่องเนาะครับเนาะ ได้มีโอกาสครับผม เอามาออกอากาศ เอามาให้พี่น้องครับ ได้เห็นตัวเลขแนวทางครับผม ครับ ของท่านอาจารย์ครับผม ครับ สำหรับพี่น้องที่รอคอยอยู่กะครับผม เข้ามาแล้วนะครับเนาะ กะเบิ่งตัวเลขครับ เกาะติดไปนำกันเลยพี่น้องครับ ว่าเพิ่นให้ตัวใดตัวใดมาเนาะครับเนาะ ครับ พี่น้องสิได้วิเคราะห์ครับผม ได้อย่างแบบแม่นยำครับผม ว่าแนวโน้มของงวดนี้ครับ จะไปในทิศทางใดเนาะครับเนาะ ครับ ก่อนอื่นครับพี่น้องมาเบิ่งในส่วนของเลขล่างกันก่อนเนาะพี่น้อง เอ้ย เลขวิ่งกันก่อนครับผม ขอประทานอภัยครับผม ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เพิ่นก็ให้มาเป็นบนล่างครับพี่น้อง บนล่างวิ่งรูด บนล่างวิ่งรูด 6 กับ 7 ครับพี่น้อง ครับ 6 กับ 7 เด่น 6 รอง 7 นะครับเนาะ ครับ ฝากพี่น้องเอาไว้เนาะครับผม ครับ สำหรับเลขวิ่งครับผม ตัวเด่นนะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาเข้าตัวเด่นเลยเด้อพี่น้องครับ สำหรับงวดนี้กะอย่าพลาดกันครับ พี่น้องเอฟซีทุกคู่ทุกคนให้โชคๆ หมานๆ กันเนาะครับเนาะ ครับ กับตัวเลขแนวทางครับผม ของท่านอาจารย์เซียนหนองคายครับผม ครับ เลขวิ่งงวดนี้ครับผม เด่น 6 รอง 7 ครับพี่น้อง ครับ ลงสีไว้ให้ครับ มันจะได้ชัดเจนนะครับเนาะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะพี่น้อง สายวิ่งสายรูดครับผม ครับ ก็บ่ค่อยเห็นพี่น้องเอฟซีนะครับเนาะ คอมเมนต์มาครับผม ในเรื่องของเลขวิ่งกันครับ กะหรือว่าแฟนคลับแฟนช่องครับผม ของแอดมินจะบ่มีสายวิ่งหรือเปล่านะครับเนาะ ครับ ถ้ามีก็อย่าลืมเด้อพี่น้องครับผม ครับ คอมเมนต์เข้ามาครับผม ให้ชื่นใจนะพี่น้องครับ ว่าพี่น้องครับโชคหมานนะครับเนาะ ครับ มาเบิ่งในส่วนของเลขจับคู่ครับผม ครับ ในส่วนของตัวเลขจับคู่ ครับ ก่อนจะไปเบิ่งเลขจับคู่เนาะพี่น้อง ก็มาเบิ่งครับสำหรับเลขติดบนล่างกันก่อนพี่น้อง 5 6 7 ครับผม 2 3 4 ครับ สำหรับเลขติดบนล่างของท่านอาจารย์นะครับเนาะ ครับ มาเบิ่งในส่วนของเลขจับคู่กันครับผม คู่แรกครับพี่น้อง 72 73 74 ครับพี่น้อง ชัดเจนดีเนาะครับเนาะ 62 63 64 52 53 54 ครับผม สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ กะฝากพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคน อย่าลืมครับผม เอาไปพิจารณากันเบิ่งครับ ครับพี่น้อง ขออนุญาตนะครับเนาะ ครับ วันพุธที่ 28 มิถุนายน 2566 ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย ครับ บนล่างวิ่งรูดครับ ท่านอาจารย์ให้มาที่เด่น 6 รอง 7 ครับพี่น้อง ครับ สำหรับตัวเลขนะครับเนาะ เลขติดบนล่างก็จะมี 5 6 7 2 3 4 นะครับเนาะ ครับ สำหรับครับผมเลขจับคู่ครับพี่น้อง ครับ มาเบิ่งนะครับเนาะ ในส่วนของตัวเด่นๆ กันก่อนครับพี่น้อง ครับ ท่านอาจารย์เพิ่นเด่นมาเลขวิ่งคือเลข 6 เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ตัวเด่นครับ อยู่ในตัวเลขจับคู่ก็จะมีครับผม สามคู่ครับ ที่อาจารย์เด่นให้ก็จะมี 62 63 64 ครับพี่น้อง ครับ ขออนุญาตไฮไลท์ไว้ให้เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับกับตัวที่ไฮไลท์ไว้ เป็นตัวที่เด่นๆ เนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องมาเบิ่งครับผม ในส่วนครับผมของตัวรองครับพี่น้อง ตัวรองจะมี 72 73 74 52 53 54 ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง FC ครับผม ครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับเนาะ สำหรับครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามครับผม ในช่องของเก้าพารวยครับพี่น้อง ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางครับผม มื้อนี้ครับเซียนหนองคายครับ ตัวเด่นๆ เนาะพี่น้องเนาะ ครับ วิ่ง 7 วิ่งเด่น 6 รอง 7 ครับผม ตัวเด่นมี 62 63 64 ครับพี่น้อง อย่าลืมครับผม แคปหน้าจอกันเอาไว้เนาะครับเนาะ พี่น้องจะบ่ได้หลงลืมครับผม อย่าลืมเอาไปพิจารณากันเลยครับผม สำหรับเลขลาวพัฒนาเนาะพี่น้องครับ พี่น้อง FC ครับผมที่เข้ามาแล้วเนาะครับเนาะ ครับ ทั้งช่องของเก้าพารวยต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับพี่น้อง ก็ครับ อย่าลืมเนาะครับเนาะ ในการที่กดติดตามเอาไว้ครับผม เพื่อท่านจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ตัวเลขแนวทางครับผมที่ทั้งช่องครับผมได้ลงให้พี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนได้รับชมได้ติดตามเนาะครับเนาะ ครับ มีโชคมีหมานกันทุกคู่ทุกคนถ้วนหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผม ทั้งช่องของเก้าพารวยครับ ต้องขอตัวอำลาพาจากพี่น้องไปก่อนครับ ก่อนจากกันครับ ขอให้พี่น้องโชคหมาน ร่ำรวยถูกหวยกันหมดทุกผู้ทุกคนในวันพุธที่ 28 มิถุนายน 2566 ครับผม กับเลขลาวพัฒนา ตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนหนองคายครับพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอตัวอำลาพาจากพี่น้องไปก่อน เจอกันได้ใหม่ครับผม กับเก้าพารวยครับในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม